ทีมงานเสื้อเขียวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเอฟซี
ทีมงาน
ทีมงานจากบ้านแพ้วโอ้โห
ที่เคารพรักครับผม มาพอกับวัน
วันนี้ยกมาทั้งอำเภอนะฮะมาเพื่อเธอ
เจ โอ วัน Official ครับผม
ยกมาครับ
คนเดียวเลยนะ
มื้อนี้มางานกาชาด
มาปิดท้ายกันอย่างยิ่งใหญ่
จัดหนักจัดเต็มแต่ละ
สมุทรสาครนะครับเนาะมื้อ
เชิญ
เพลง
นี้ก็เป็น
เข้ามาได้เลยนะครับใครเข้ามาแล้วด้านข้างเรียนเชิญด้านมาด้านข้างได้เลยนะครับถือสลากมัจฉามาด้วยนะครับ
มื้อสุดท้ายแล้วครับมีตั้งแต่วันที่ เริ่มตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดนู่นแหละครับถึงสามสิบครับมื้อนี้
มาอีกแล้ว
รางวัลใหญ่ออก
ก็เป็น
ครับมาอีกแล้วน้องเงาะรางวัลใหญ่ๆครับพัดลมนะ
คืนสุดท้ายของงานกาชาด
โอ้โห
สมุทรสาครแล้วเนาะครับเนาะ
ช่วงหน้าร้อนพอดี
ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงมณิสิชามนสิชาขุนพี่
นี่แหละครับ นี่ก็เป็นร้านกาชาดครับ ยี่สิบบาทครับลุ้นรางวัลกันครับพี่น้อง
ผลพิลึกด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ
คนหลายครับคนหลายแห้งครับพี่น้อง
เออผู้โชคดีจริงๆนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
มีรางวัลหลายรางวัลครับ
มีแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับพี่จ๋า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อถ้าพี่น้องอยู่
ออกแล้ว
ผมน้อง
ใกล้ๆกับฟาร์มมากครับมื้อนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วครับ
พัดลมออกแล้วนะครับหม้อข้าวออกแล
ๆน้องอยากให้พี่ทุกคนได้มีโอ้กาสเป็นแบบนี้นะครับ
ว
ครับ
รางวัลเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
เอาแล้วครับ
นะ
ใกล้แล้วครับตู้เย็นเราใกล้แล้วครับโทรทัศน์เราใกล้แล้วนะครับพี่ๆครับมันยังอยู่ในบ่อ ทำยังไงดีมารีบตักไปเลยนะครับรีบเลยนะครับ
มาเร็วมาเร็วนี่ด้านในยังว่าง
เข้ามาได้เลยนะครับ
ด้านด้านซ้ายด้านขวายังว่างนะ
มาได้เลยนะครับในบ่อด้านข้างได้เลยครับในบ่อของเรา
เรียนเชิญนะครับ
มีที่ตักรอบทิศทางนะครับขออนุญาตเลยนะครับ
นะครับเดี๋ยวพาเดินเบิ้ง ของกินครับพี่น้อง
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลยนะครับ
เชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เดินผ่านไปผ่านมาบุญนำพาท่านมาถึงศาลากลางจังหวัดวันนี้วันดีวันอาทิตย์วันส่งท้ายงานแล้ว
โอ้
ของกินหลายพี่น้องของกินหลายครับงานกาชาดงาน
เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เดินผ่านทางด้านหน้าไม่ต้องลังเลใจไปผมขอแบงค์เก่าๆแบงค์แดงหนึ่งใบและทำบุญจับจองนะครับบัตรเนี่ยเดินตรงเข้าไปด้านในบ่อแล้วให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราได้ตรวจสอบบัตรแล้วท่านก็ตักเอาโทรทัศน์ไปตักเอาทีวีไปตักเอาตู้เย็นไปตักเอารถจักรยานไฟฟ้าไปท่านเอาไปเลย
เหมือนงานประจำปีแล้วนะครับของสมุทรสาครของจังหวัดครับ งานกาชาดครับ นี่นะครับมีหลาย หลายซอยครับพี่น้อง ของอยู่ของกิน
ครับ
นะครับวันนี้
ครับพี่ๆครับนะครับ
เชิญครับเชิญเข้ามาได้เลยนะครับเห็นเห็นมองอยู่ด้านหน้าตั้งหลายท่านนะครับเชิญเข้ามาเลยครับอ๋อเลือกแบงค์ไม่ถูกนี่เองนะครับ
พี่ๆไม่ต้องแกะ
แบงค์พันแบงค์ร้อยมาได้หมดครับเชิญเลยครับ
ผมลังเลใจอยู่พี่
หลอดพี่ๆไม่ต้องแกะเองนะ หลอดให้เจ้าหน้าที่แกะให้นะครับต้องอันนี้ก่อนอื่นเลยน้องต้องขอกราบอภัยนะครับพี่ๆนะครับก็เราไม่คาดคิดเลยนะว่าเราจะได้รับความเมตตาจากพี่ๆล้นหลามขนาดนี้นะครับเราจะเสียงเจ้าหน้าที่มาในทุกวันนะไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อน
นะครับซอยเนี่ยของกินหลายครับพี่น้อง
ความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องนะ
ฝากมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวจะโอนโน่นแหละเดี๋ยวจะโอนให้ นะครับของกิน ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวครับขนมจีนครับพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเด้อขึ้นสุดท้ายแล้วครับ นะครับ นี่กุ้งย่างย่างกุ้งครับพี่น้อง กินหลายครับของกินหลาย เลือกบ่ถูกคนละครับ ตอนนี้ก็เป็น นี่ครับไข่ปลาหมึกครับพี่น้องไข่ปลาหมึกกับต้มขนม นี่ผลไม้ครับของเปรี้ยว นี่ครับปลาหมึกย่างนี่พี่น้อง ครับ นี่ครับมีทั้งมีปืนป่าโป่งมีหมดครับพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อครับเมื่อนี้เป็น ทำขึ้นสุดท้ายแล้วครับงานกาชาดงานประจำปีนะครับสมุทรสาครเฮา
ลองกันได้นะครับพี่ลองเยอะได้เลย หกสิบไม่เป็นไรลองดูก่อนได้นะครับ ไม่ไปไหน
ครับร้านนี้จะเป็น ตุ๊กตานะครับเนาะหลากหลายครับพี่น้องเอ้ยมีเสือมี นี่น้ำนะครับพี่น้อง
เด็กเล่นได้โยนได้นะครับอาคารใหม่ๆแวะก่อน ผู้หญิงโยนได้ไหม
นี่ครับพวกนี้ก็เป็น เสื้อสาดหมอนครับ อ่ารองเท้าร้านขายของหลายอยู่ครับพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อขึ้นสุดท้ายแล้วพี่น้องขึ้นสุดท้ายแล้วงานกาชาดสมุทรสาครเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งเนาะครับเนาะ มีช่วงเดือนนี้แหละครับเดือนมีนาเฮานี่แหละครับพี่น้อง มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับจนถึงสามสิบ คืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อ
และที่สำคัญได้ถ่ายรูปกับท่านผู้หล่อแห่งจังหวัดด้วยนะวันนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห นะครับท่านผู้ว่าก็ปักหลักอยู่บนเวทีบอกวันนี้ไม่ลงแล้วตื่นเต้น นะครับก้าวไปไหนไม่ได้เดี๋ยวจะรอแจกมอบโชคให้กับพี่น้องประชาชน
ถูกต้องครับเดี๋ยวท่านต้องดูแลช่วยพูดเรื่องนะฮะทั้งใน
สินค้า
เดี๋ยว
เดินชมสินค้านะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาครของเราก็เรียนเชิญนะครับหลากหลายร้านค้าหลากหลายรายการอาหารให้ท่านได้เลือกชิมเลือกช็อปนะ
แล้ว
นี่ครับของกินหลายครับพี่น้องลูกทรงลูกชิ้นมีหมดครับพี่น้องมาเด้อขึ้นสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เรียนเชิญนะครับ นะเชิญทุกท่านเที่ยวงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาครเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวในงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาคร
อันนี้ลูกอันนั้นครับเนาะ
เรียนเชิญทุกท่านทุกคนครับ
ลูกชกนะครับเนาะพี่น้อง
นะวันนี้เป็นคืนสุดท้ายและค่ำคืนนี้ก็จะได้พบกับศิลปินรับเชิญน้องเต้นะครับนักร้องที่มีผลงานเพลงที่ท่านรู้จักหลายผลงานเพลงนะครับก็จะได้พบกับคอนเสิร์ตน้องเต้นะครับเรียนเชิญครับเที่ยวงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาครของเราเดินให้ทั่ว
เอ้หน่อไม้ครับหน่อไม้
ของเล่นน่ารักน่ารัก
แจกไม่มีแล้วนะครับก็มาเดินเที่ยวงานกาชาดครับอารมณ์เชิญทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาครนะครับขอบคุณที่ที่ตำรวจจราจรเมืองสมุทรสาครนะครับอุตส่าห์มาช่วยดูแลการจราจรในงานของเรา ทุกคืนค่ำทุกคืนขอบคุณท่านพัน ขอบคุณท่านพันตำรวจเอกพิเชษฐ์พงศ์หรือท่านผู้กำกับโป๊ท่านผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสาครรวมไปถึงประธานกกตร พี่จอร์จดูโอนะฮะก็ให้ความ อนุเคราะห์เรื่องการจราจรขอบคุณมากครับขอบคุณครับเชิญครับท่านที่ผ่านไปผ่านมาได้ยินแล้วเรียนอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดหรือท่านเสร็จสิ้นจากภารกิจของท่านแล้วเดินเข้ามาเที่ยวชมงาน
ใช่ครับ
จังหวัดสมุทรสาครครับเดินเข้ามาเที่ยวชมงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาคร
ครับฟังให้ดีฟังไม่ผิดนะครับช้าๆนะครับ หนึ่งร้อย
เดินให้ทั่วเดินให้สุดครับเดินให้
นี่ครับของกินหลายครับพี่น้อง
สามมือแต่ท่านต้องทำบุญด้วยกาชาดเพราะฉะนั้นนะครับท่านเห็นเห็นแถวยาวๆตรงนี้ไหมครับตอนนี้เนี่ยแถววนออกไปน่าจะตัดถึงโลตัสกระทุ่มแบนแล้วโอ้โหยาวไปถึงนู่นแล้วต้องตำรวจจราจรซะแล้วเขาอยากได้ไอโฟน
สุดทุกร้าน หลากหลายรายการเมนูอาหารเช้าวันที่สามสิบมีนา เชิญทุกท่านนะครับเที่ยวงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาคร เดินมาจับจ่ายใช้สอยสินค้าของมีของใช้มากมายหลากหลายรายการหลากหลายเมนู เดินครับร้านค้าร้านดัง
สิบหกเครื่องแรกในราคา สามร้อยบาทเท่านั้น
ร้านค้าร้านอะไร
เครื่องแรก
เอามาที่เอามา
ออกบูธออกร้านในงาน
เลขเข้ามาเลขเข้ามาเร็ว
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
นะครับฟังไม่ผิดนะครับแถว ไอโฟน สามร้อย อยู่ทางด้านนี้
ก็ก็พี่หน่วงมาเจอแล้ว
นะครับแต่ถ้าอยากได้จักรยานไฟฟ้าทีวีตู้เย็นเนี่ยยี่สิบบาทมันก็ยังมี
สากาชาติในบ่อเรา
ใช่
อยู่ในบ่อหมดแล้วพี่พี่จ๋า
โอ้โหนะครับวันนี้
ลุ้นลุ้น
นะครับ
ไอโฟน เครื่องแรกกันนะครับลุ้น ไอโฟน เครื่องแรกกันนะครับใกล้แล้วนะครับใกล้รางวัลจะออกแล้วเลขเข้ามาครับ